ครับ ถ้าถามว่าเมื่อไหร่ได้พบกับคุณแม่ลมุลถ้าจำไม่ผิด ครั้งแรกที่ได้พบ คุณแม่ก็คือเมื่อตอนสอบมาเข้าที่โรงเรียนนาฏศิลป์ เข้าม.1 ถ้าจำได้ตอนนั้นวันที่พบวันแรกคือวันสอบสัมภาษณ์ จำได้วันนั้นที่มาสอบสัมภาษณ์มีคุณแม่ลมุล คุณแม่เฉลย วันที่สอบจำภาพได้ว่า ท่านให้กางแขน กางแขนหันหน้าหันหลัง แล้วก็ วันนั้นเป็นวันแรกที่ได้พบกับคุณแม่ หลังจากนั้นตั้งแต่เรียน จน จบ และจนทำงานก็ได้คลุกคลีกับแม่มาเป็นระยะ นี่คือครั้งแรกที่ได้พบกับแม่ถ้าจำความได้นะครับครั้งแรกที่สอบสัมภาษณ์เข้าโรงเรียนนาฏศิลป์เมื่อปีพ.ศ. 2505 ภาพของผู้หญิงอายุ มากแล้วตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าเป็นคุณจะเรียกว่าคุณยายก็ด้วยซ้ำ แต่ท่านแต่งเนื้อแต่งตัวดีครับครั้งแรกที่สอบสัมภาษณ์เป็นครั้งแรกที่ได้เจอกับ คุณแม่ลมุลครับ เมื่อได้พบคุณแม่ครั้งแรกดังที่ผมได้กล่าวแล้วเมื่อได้เข้ามาเรียนในโรงเรียนนาฏศิลป์ เป็นระยะตั้งแต่ชั้นต้นชั้นกลางชั้นสูง จนถึงจบ ก็ได้ คลุกคลีหรือได้ใกล้ชิดคุณแม่มาโดยลำดับ ตั้งแต่เริ่มได้หัดแสดง คุณแม่ได้มาฝึกซ้อม เป็นระยะแล้วแต่บทบาทที่ได้รับตั้งแต่เด็กจนโต ที่มา ใกล้ชิดหรือได้รับบทบาทมากตอนช่วงที่ทางโรงเรียน กรมศิลปากรโรงเรียนนาฏศิลป์ได้จัดการอบรมอสรต้องมีการสาธิตการแสดงนาฏศิลป์ประเภทต่างๆหรือละครต่างๆเช่นละครนอกละครพันทางละครดึกดำบรรพ์หรือโขนอะไรก็แล้วแต่ช่วงนั้นคุณแม่ได้ถ่ายทอดวิชาความรู้เช่นละครนอกถ้าจำไกรทองตอนพ้อบนพ้อล่าง ละครพันทาง ต่างๆชัยเชษฐ์ ดึกดำบรรพ์ สังทอง คาวี ช่วงนี้ก็ได้รับความรู้ กับคุณแม่มากและโดยเฉพาะเมื่อปี 2523 มาแสดง ละครพันทางเรื่องใหญ่ที่โรงละครชาติเรื่องสัจจะสมิงนครอินทร์ ซึ่งเป็นละครที่แสดงที่โรงละคร หลายเดือน จากการแสดงครั้งนี้ โดยส่วนตัวแล้วเป็นที่ประทับใจจากความรู้ที่ได้รับจากแม่เป็นอย่างยิ่ง ซึ่งกับผมเองได้นำความรู้เหล่านั้น นำมาปฏิบัติและสืบทอดจนปัจจุบันคือสิ่งที่ได้จากแม่ในตอนนั้นเป็นละครบันทางเรื่องสัจจะสมิงนครอินทร์โดยทั่วๆไปอดีตละคร เรื่องราชาธิราชเป็นที่นิยมแล้วก็คือตอนสมิงพระรามแต่ในปี 2523 ที่ผมได้แสดงนะโดยคุณแม่เป็นผู้ถ่ายทอด คือเรื่องสัจจะสมิงนครอินทร์สิ่งที่ได้จากแม่มากและนำมายึดถือ ก็คือเช่น การรำ ตีไหล่ ในบทบาทของมอญหรือพม่า การพูดสำเนียงภาษาซึ่งในอดีตนั้นเราจะยึดถือกันมากในละครบันทางของกรมศิลปากรเราว่าจะพูดสำเนียงมอญพม่าซึ่ง ในบทบาทนี้ ได้จำและนับว่ามีคุณค่ากับตัวผมมากซึ่งใช้ มาในปัจจุบันนี้เช่นการพูดสำเนียงมอญพม่า การตีไหล่ในบทของละครพันทางบทเกี้ยวพาราสี ในจุดเหล่านี้ซึ่งผมว่าองค์ความรู้ตัวนี้เป็นว่าเป็นสิ่งสำคัญมากที่ได้รับจากแม่ในครั้งนั้นเรื่องสัจจะสมิงนครอินทร์นะครับนอกจากนั้นมีบทบาทอื่นๆที่คุณแม่ได้ให้ไว้ซึ่งความรู้เช่นละคร นอกไรทองเพาะบนพระคาวีเผาพระขัน และละครดึกดำบรรพ์ต่างๆนะครับที่แม่ให้ได้ไว้มากมาย ความประทับใจที่มีต่อคุณแม่ลมุล ยมะคุปต์นั้น จัดว่ามีมากมาย ตั้งแต่ ถ้าเป็นพูดเป็นภาษาชาวบ้านตั้งแต่เกิดจนตายในชีวิตแม่นับว่ามีพระคุณมาก ในโดยเฉพาะทางด้านศาสตร์ทางด้านนาฏศิลป์นี้ ตั้งแต่ เริ่มเรียน ตั้งแต่ มีบทบาททางด้านการแสดงจน จบมาประกอบอาชีพเป็นครู สิ่งที่ประทับใจคือแม่ให้ความเมตตา ต่อลูกศิษย์ลูกหา โดยเสมอกัน จาก การที่ผมได้ใกล้ชิดและประเมินด้วยตัวเองแม่ให้ความเสมอภาคแม่ให้ความเมตตาต่อศิษย์โดยเฉพาะการถ่ายทอดวิชาความรู้แม่จะมี กลวิธีว่า ถ้ารำบทนี้ เหมาะสมกับคนนี้ควรจะให้อย่างไร ฉะนั้นนี่เป็นเทคนิคของครูทางนาฏศิลป์ซึ่งมีอยู่ในตัวท่านครับอีกประการหนึ่งที่ประทับใจในตัวแม่ คือปกติจะเห็นแม่ เมื่อเห็นแม่บุญแล้วก็ต้องเห็นแม่เฉลยคู่กันในพวกเราเป็นที่รู้จงเรียกว่าองค์ดำองค์ขาวนะครับสิ่งที่เห็น และประทับใจคือแม่ให้เกียรติซึ่งกันและกันในระหว่างการสอนลูกศิษย์ซึ่ง ในตัวนี้ผมเห็นว่า ทั้งแม่ทั้งสองเนี่ยคงจะรู้ด้วยตัวเองว่าบทบาทนี้ใครควรจะเป็นผู้นำบทบาทนี้ใครจะเป็นพระรองและช่วยกัน ผลงานสร้างผลงานสิ่งเหล่านี้ที่ผมเห็นแม่ไม่เคย เห็นร่วมด้วยช่วยกันทำต่อท่ารำจนเป็นที่ประจักษ์ให้เกียรติซึ่งกันและกันซึ่งถือว่าในจุดนี้ผมถือว่า พวกศิลปินหรือครูบาอาจารย์ควรจะเอาเป็นตัวอย่างเป็นจรรยาการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะฮะเพราะฉะนั้นจะเห็นแม่ผมไม่เคยเห็นแม่ จะต้องเถียงกันว่าอันนี้มีเห็นด้วยว่าสอดคล้องอ่ะเธออย่างที่ผมกล่าวว่าท่านคนจะพิจารณาอันนี้เธอเป็นพระเอกนะฉันเป็นพระรองอันนี้เธอฉันเป็นพระเอกเธอเป็นพระรองเพราะฉะนั้นในจุดนี้คือความที่ประทับใจเห็นที่น่าจะเป็นแบบอย่างครับนอกจากนั้น อย่างที่ผมกล่าวตั้งแต่ต้นแล้วว่าสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจคือองค์ความรู้ต่างๆที่ได้จากแม่ซึ่งนำ มาสืบทอดและจะยึดถือปฏิบัติเป็นแนวทางสืบสานต่อไปสำหรับลูกศิษย์โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องละครพันทางนะครับซึ่ง แม่ตอนนั้นอย่างเช่นตัวเสนาอะไรต้องโยต้องนิ่งไม่ได้ทุกเมื่อเพลงขึ้นเปิดม่านมาไม่ว่าตัวอะไรต้องโยนะสิ่งเหล่านี้คือเป็นประทับใจและความเมตตาปราณีของแม่ที่มีต่อลูกศิษย์ครับ ก็ กราบ ขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงที่ทำให้ ชีวิตนี้นะครับแม่ได้สร้างไว้ให้ครับแล้วลูกก็จะสืบสานองค์ความรู้ของแม่สืบไป